รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
หนูทดลอง Little Explorers
เริ่มจากการจินตนาการก่อน อยากได้กลิ่นกลิ่นนั้นเป็นแบบไหน แล้วก็เวลาเรามาทำน้ำหอมเนี่ยจะทำให้มันง่ายขึ้นค่ะลูก
มีกินไข่เจียวไหมคะมีกินไข่เจียวไหมคะ
ค่ะลูก ไข่เจียว
ตอนนี้เราอยู่กันที่
ZERO LATENCY ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ที่นี่นะคะ เราจะได้ใส่แว่น วี อาร์ แล้วก็ได้ถือปืนยิงกันด้วย
ช่วงเด็กฝึกงาน
อันนี้กลิ่นอะไร
อืมข้าวหอ มมากเลยอะ
Fig and Peach ขอดมบ้างจริง
Fig and Peach
อืมหอมจริงด้วยเดี๋ยวลองดมอันนี้ดีกว่าอันนี้คือ
ใช่ ใช่อะไรอ่ะ
Red Jasmine กลิ่นเหมือนมะลินั่นเลย อืมชาบู
อืมเหมือนคุ้นๆนะเหมือนดอกมะลิเลย
ใช่ปะ
ใช่
เออ
คิดว่ามันเหมือนพวงมาลัยมันมันแม่เลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่กลิ่นมะลิเหมือนพวงมาลัยวันแม่เลย
อืม
เปิดรายการกันดีกว่าแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะ พบกับเราสองคนในรายการหนูทดลอง
Little Explorer
Explorers วันนี้อยู่กับน้องชาบู
แล้วก็พี่แพรวค่ะ ทุกคนเคยสังเกตไหมคะว่าบางทีเนี่ยเวลาที่เราได้กลิ่นอะไรบางอย่างเนาะมันทำให้เรานึกถึงบางความทรงจำหรือว่านึกถึงใครบางคนได้เลยนะคะ อย่างเมื่อกี้นี้ชาบูได้ลองดมกลิ่นอะไรไปบ้างนะ
เป็นกลิ่นมะลิค่ะแล้วรู้สึกคุ้นๆว่าเหมือนกลิ่นพวงมาลัยวันแม่เลย
นี่นึกถึงวันแม่นึกถึงคุณแม่เลยใช่ไหมคะอ่า
ใช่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 
ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นกลิ่นหอมๆด้วยแล้วนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยช่วยเพิ่มความจดจำได้ด้วย แล้วก็ทำให้เราอารมณ์ดีแล้วก็ผ่อนคลายได้อีกด้วยค่ะ
พี่แพรค่ะแล้วสมมติว่าถ้าหนูเนี่ยอยากทำน้ำหอมของตัวเองสักอันพอจะทำได้ไหมคะ
จ๋า อ่าเป็นแบบกลิ่นเฉพาะของเราเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ได้สิ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราพาทุกคนนะมาอยู่กันที่ The Craft Lab Studio ค่ะ ที่นี่นะคะ ใครที่อยากจะเป็นนักปรุงน้ำหอมต้องมาให้ได้เลย พร้อมยังชาบู
พร้อมค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าไหมไปไปเป็นนักปรุงน้ำหอมกัน
ตอนนักปรุงน้ำหอม
นี่เลยชาบูนี่คือพี่ปอย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดอยากทำน้ำหอมนะ ต้องมาที่นี่เลย
เดี๋ยววันนี้พี่ปอยจะสอนน้องชาบูทำน้ำหอมเอง เริ่มต้นจากจากศูนย์เลยนะลูก โอเคไหมคะโอเคค่ะ
เอ้ยเยี่ยมเลยค่ะพี่ปอยคะแล้วที่ The Craft Lab Studio นี่คือเป็นสถานที่สำหรับทำน้ำหอมโดยเฉพาะเลยเหรอคะ
ค่ะ
หรือว่ามีอะไรอย่างอื่นๆอีกบ้างไหมคะ
อ๋อจริงๆของเราอะค่ะจะเป็นลักษณะคือเอ่อเป็น cosmetic scientist ก็คือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางในการเรียนการทำเครื่องสำอางทั้งหมดค่ะแล้วก็เอามาผสมรวมกับศาสตร์ของการทำน้ำหอมค่ะแล้วเราก็จะสอนตั้งแต่เหมือนจากศูนย์เลยอะค่ะแล้วก็ค่อยๆประกอบสินค้าขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็สามารถเลือกว่าแบบอยากได้เนื้อแบบสัมผัสแบบไหนอยากได้กลิ่นหอมแบบไหนโดยที่เราก็จะมีเหมือนแบบบุคลากรของเราแล้วก็บางทีปอยก็จะเป็นคนสอนด้วยค่ะ
โอ้ อ๋อ อ๋อ โอ้โห ฟังดูแล้วเป็นยังไงคะ ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนก็สามารถมาทำที่นี่ได้
ใช่ เพราะว่าคืออยากทำให้รู้สึกว่าวิทยศาสตร์เป็นเรื่องของแบบความสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อยากให้ทุกคนได้แบบเหมือนหยิบจับแล้วก็ลองรู้สึกเหมือนแบบถ้าเกิดได้ลองทำเองลงมือทำแล้วก็ลองผิดถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา
มันก็จะทำให้แบบได้ประสบการณ์ที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
นี่แสดงว่าวันนี้เนี่ยที่เราจะมาทำน้ำหอมกันนะชาบูมันจะเป็นเหมือนการทดลองอย่างหนึ่งในการผสมกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะพี่ปอย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อู้ อยากทำแล้วอะอยากทำยัง
เยอะ
โอเค
ค่ะ
งั้นไปเริ่มกันเลยดีไหมคะพี่ปอย
ได้เลยค่ะ
โอเคไปกันเลยค่ะป่ะเดี๋ยวเราไปนั่งข้างในกัน
พี่ปอยสงสัยนิดนึงอะน้องชาบูทำไมอยู่ดีน้องชาบูถึงอยากทำน้ำหอมคะลูก
อ๋อพอดีที่บ้านแม่มีน้ำหอมแล้วหนูเคยฉีดรู้สึกว่ามันหอมมากเลยอยากทำค่ะ
อ๋อแล้วกลิ่นหอมที่น้องชาบูหมายถึงนี่ลักษณะกลิ่นเป็นแบบไหนคะ
เหมือนกลิ่นดอกไม้องุ่นองุ่นเลยค่ะ
อ๋อแปลว่าน้องชาบูอาจจะชอบกลิ่นแนว floral fruity ใช่ไหมลูกเหมือนกินลูกอมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อแสดงว่ากลิ่นนี่จริงๆคือมีหลากหลายมากเลยใช่ไหมคะพี่ปอย
ใช่ค่ะจริงๆกลิ่นจะมีเป็นพีระมิดนะคะแล้วก็จะมีกลิ่นตั้งแต่
ค่ะ
top note middle note แล้วก็ base note อย่างเงี้ยค่ะ top note เนี่ยจะเป็นลักษณะที่กลิ่นค่อนข้างชัดฟุ้งนะคะเดี๋ยวไปจะลองให้ทั้งสองท่านลองดูนะคะว่า
อ๋อ โอ้เย่ดีจังเลย
ว่าลักษณะของ top note เนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ อ่า
คือจริงๆการทำน้ำหอมเนี่ยมันเป็นการผสมผสานนะคะระหว่าง top note middle note แล้วก็ base note นะคะอันนี้จะเป็นลักษณะของ
อืม
top note นะคะ
top note เหรอ
top note เนี่ยพอดมไปปุ๊บแล้วอ่าลองดูนะคะว่าเป็นยังไง กลิ่นเย็นกระแทกจ่มูกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อืม ใช เย็นไหมกลิ่นเย็นเย็นไหม
กลิ่นลักษณะแบบนี้ค่ะมันจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างเบาแล้วก็แต่ว่าจะเตะจมูกค่อนข้างแรงกลิ่นพวกมะนาวส้มอะไรแบบนี้ค่ะจะเป็นลักษณะของ top note
กลิ่นที่แบบชัดสุดๆอะไรประมาณนี้
ชัดสุดๆประมาณนี้
นี
นะคะใช่อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูตัว
่
middle กันบ้างนะคะกลิ่น
อ่า
middle เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ต่ำลงมาหน่อยนะคะมันจะไม่ค่อยแรงแล้วก็ไม่ค่อยฟุ้งเท่ากับกืลิ่นแรกที่เราดมกันไปเนาะอ่ะเดี๋ยวไปลอง
ค่ะ อ ม นี่เดี๋ยวพี่บอยให้ดมอ่ะชาบูลองดมซิเป็นยังไงบ้าง
อ่า ลองดูว่ากลิ่นนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงคะอันนี้
มันจะ soft ลงมา subtle ลงมา
อือหืออือหือ ยังไม่หมดนะยังมีอีกอันนึงนะชาบู
อ่าอีกอันนึงเป็น base note นะคะ base note แล้วลองเปรียบเทียบดูว่ากลิ่นมันเป็นยังไงนะคะอ่ะ
ลองดูซิว่าอันนี้เป็นยังไง ขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะ
อ๋อ
กลิ่นจะลึกลงมาอีกไหมคะ
เป็นไงคะ
เมื่อกินขนมที่เคยกินเมื่อกินขนมที่เคยกิน
จริงเหรอมันคืออะไรอ่ะ
ส่วนใหญ่ขนมอ่ะมันจะมีองค์ประกอบของพวกกลิ่นวานิลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะมีกลิ่นของวานิลาผสม
ใหม่หรือเปล่า อ๋อ อื
แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัว
ม
tonka ค่ะ tonka bean จะเป็นลักษณะเหมือนกลิ่นคล้ายๆกับเชอร์รี่อะค่ะเชอร์รี่ที่ดองอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราทานเราได้กลิ่นเนี้ยเบาๆแล้วเขาก็มาผสมกันเป็นกลิ่นระหว่างวานิลากับ
อืม อ๋อ ค่ะ ว้าว
tonka
โอ้โห
มีกินไข่เจียวไหมคะมีกินไข่เจียวไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ไข่เจียวต้องเดี๋ยวให้พี่ปอยไปสกัดให้ได้ไหมคะตอนนี้ยังไม่มีหนูหิวหรือเปล่าลูก
อื ม ของโปรดค่ะ
ของโปรดอ๋อชอบทานข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียวของโปรด
กลิ่นแต่ละชนิดมีเอกลักษณ์เฉพาะค่ะ บางกลิ่นทำให้รู้สึกสดชื่น บางกลิ่นให้ความอบอุ่น เหมือนเราได้ท่องไปในโลกความทรงจำของตัวเอง
ถ้าอยากเป็นนักผสมน้ำหอม ต้องทำยังไงบ้างคะ
เริ่มจากการจินตนาการก่อน เราอยากได้น้ำหอมแบบไหนแล้วเราดีไซน์น้ำหอมให้มันออกมาในแบบนั้นดีกว่า
อยากได้น้ำหอมแบบความสุขค่ะ
น้ำหอมแบบความสุข ความสุขของหนูคือการที่หนูได้ทานขนมหวานอร่อยอร่อยใช่ไหมลูก แบบว่ากลิ่นอะไรที่มันหวานหวานแล้วก็มีผลไม้แบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นกลิ่นแนวผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
ก็น่าจะเหมาะผลไม้วานิลาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะมีความเป็นดอกไม้นิดนึง
นี
มีให้น้องแล้วก็มีความสดชื่นสดใสให้ดู
่
bright แล้วก็ feel ของ happiness ได้ค่อนข้างดี
ใช่ไหมชาบูอย่างที่พี่ปอยบอกถูกไหมคะ
ประมาณนั้นได้ใช่ไหมคะ
แสดงว่ากลิ่นของแต่ละคนนี่มันก็บ่งบอก character ที่แตกต่างกันได้เลยใช่ไหมคะ
โอ้แน่นอนเลยค่ะ
แล้วอย่างที่เราเห็นขวดที่อยู่ตรงหน้านี่คือ
ค่ะ อันนี้ก็คือน้ำหอมทั้งหมดเลยที่จะเลือกให้แล้วก็ลองดูว่าจะชอบไหมเดี๋ยวให้น้องลองน้องลองดมดู
ว้าว ชาบู
ดีไหมคะ
เราลองเลือกกันว่ากลิ่นไหนที่ชาบูชอบแล้วก็เอามาทำเป็นน้ำหอมของชาบูดีไหมคะ
การปรุงน้ำหอมก็เหมือนการหาตัวตนค่ะ ต้องลองผิดลองถูกจนเจอกลิ่นที่ใช่
นี่น้ำหอมสูตรของหนูเองค่ะ
กลิ่นนี่คือสามารถวางขายได้เลยนะ
หนูทดลอง Little Explorers หนูทดลอง Little Explorers
ก่อนหน้านี้ชาบูได้ลองทดสอบดมกลิ่นมากมายเลยค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาที่ชาบูจะต้องเลือกและลงมือปรุงน้ำหอมของตัวเองแล้วค่ะ
อันแรกเลยหนูบอกว่าหนูชอบองุ่นใช่ไหมลูกอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ปอยจะลองให้หนูดมกลิ่นนี้ดูนะคะองุ่น ลองเปิดดมดูเลยกันลูก
ไหนลองดมสิ
แค่ดมห่างๆใช่แบบนั้นเลยลูกเก่งมาก
องุ่นไหม
องุ่นองุ่น อ่ะโอเคทีนี้ลองดมอีกกลิ่นนึงนะคะอันนี้ก็มีองุ่นเป็นส่วนผสมเหมือนกันแต่เป็นองุ่นจางๆโอเคลองดม
โอเค ค่ะ อันนี้เป็นไงคะ
อันนี้นุ่มกว่า
อันนี้โอ้
ค่ะเพราะว่าจะเป็นการที่ดีไซน์น้ำหอมตัวนี้ออกมาคือจะเป็นองุ่นที่บางกว่านุ่มกว่าแล้วก็มีกลิ่นพีชค่ะ
ค่ะ ผสมผสมมาด้วย
ใช่ กลิ่นพีชจริงๆจะมีความเป็นน้ำมันน้ำมันนิดๆอาจจะเข้ากับไข่เจียวผมอาจจะเข้ากับไข่เจียวผม
เฮ้ย
นะคะอ่ะทีนี้เราได้แบบเหมือนเป็นแบบผลไม้แล้วหนึ่งเนาะทีนี้อาจจะอยากได้เป็นดอกไม้นิดหน่อยนะคะเพื่อให้แบบกลิ่นมันเอ่อ
ค่ะ หวานหวาน
หวานหวานดูเป็นเด็กน้อยน่ารักอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ปอยจะให้ลองดมตัวนี้ดูนะคะ
อุ้ย
อ่ะลองดูว่าชอบไหมนะคะอ่ะให้เปรียบเทียบระหว่างตัวนี้
อ่า
กับตัวนี้นะคะ
นี่
อ่ะลองดูว่าหนูชอบสองตัวไหนมากกว่า
ดมทีละอันทีละอัน ยังไงเอ่ย ทำไมตั้งใจดมเงียบมากเลย ไม่เล่าให้ฟังเลยอ่ะ
หอมหอม
หอมหอมอ่า
ส่วนอันนี้แบบหอมกว่า
ที่เป็นหอมกว่า
อ๋อแปลว่าชอบ
อ๋อแต่ทำไมทำหน้าแปลกๆนะ อ่าข้างนี้คือที่ชอบนะ โอเค
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องลองผสมเลยดีกว่า
กี่หยดคะ
อย่างละหนึ่งก่อนก็ได้ลูกลองดูก่อน
อันนี้คือผสมจริงเลยเหรอคะพี่ปอย
ใช่ ลองดูค่ะ
ว้าว
โอเคค่ะเก่งมากค่ะ
บีบขึ้นมาเต็มหลอดได้เลย
อ่ะแล้วก็ยกมาที่บีกเกอร์นะคะแล้วก็หยดหนึ่งหยดหนึ่งหยด
อ่า แล้วก็หยด หยดหนึ่งหยด
หนึ่งหยด หนึ่งหยดลูก
มัน เยอะเกินไปหนึ่งหยดใหญ่
หยด
หนึ่งหยดหนึ่งหยด
ไปหน่อย อ่าอีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่งนะคะ
เป็นยังไงคะพอมาผสมกันแล้วชาบูคิดว่ากลิ่นมันเป็นแบบไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
หนูว่ามันหอมขึ้นเหมือนสบู่เลย
เหมือนสบู่
จากตรงนี้ค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูอยากให้กลิ่นมันเอ่อสดชื่นขึ้นไหมคะ หรือว่าอยากให้มันหวานลึกลง หรือว่าอยากให้
อยากให้มัน
อ
ชื่นขึ้น
สดืชื่นกว่านี้อีกนิดนึงใช่ไหมคะ
ม
ลองดมดูนะคะว่าหนูชอบกลิ่นนี้ไหมลูก ถ้าหนูชอบกลิ่นนี้ก็เดี๋ยวเราใส่กลิ่นนี้เข้าไปให้มันสดชื่นขึ้น
ชอบไหมคะ ชอบเลยตาโตเลย
อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ปอยให้น้องชาบูนะคะ
อืม
ลองหยดกลิ่นนี้ลงไปในบีกเกอร์
อ่านี่คือผสมสามอันแล้วนะ
สามอันแล้วนะ ให้เราดูเห็นโครงของกลิ่นก่อนนะคะ
ดมก่อนดมก่อน
หอมขึ้นเยอะเลย
ว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไง
หอมขึ้นเยอะเลยเหรอ นี่คือกลิ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดไปทำน้ำหอมจริงนี่น่าจะแบบมีคนซื้อเยอะเลยนะเนี่ยพี่พอว่า
<laughs>
โอ้นี่ถือว่าชาบูแบบเลือกได้เก่งเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ก็เป็นขั้นตอนแรกของการที่เราจะเริ่มทำน้ำหอมใช่ไหมคะพี่ปอยก็คือได้กลิ่นที่เราชอบแล้ว
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมาเริ่มทำจริงๆแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำน้ำหอมกันก็คือเมื่อกี้เราเป็นการทดลองใช่ไหมคะแปลว่าสัดส่วนที่น้องชาบูชอบอะค่ะก็คือแทบจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งเลย
ว้าว ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำหอมในปริมาณที่น้องชาบูต้องการ
อ่า
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำน้ำหอมกันเลยละกันนะคะ ก็คือเมื่อกี้เราลองกลิ่นแล้วเนาะทีเนี้ยค่ะ เราก็จะมาใส่ในปริมาณที่เราคำนวณออกมานะคะ
อ่า
ก็คืออย่างของน้องชาบูคือชอบเป็นลักษณะคือหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นเราจะใส่อย่างละห้ากรัมห้ากรัมแล้วก็ห้ากรัมนะคะ
อืม โอเค
อ่ะเลยเริ่มต้นเลยนะคะ ใส่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ บีบเลยทั้งหมดเลยค่ะ เก่งมาก
ดูเลขด้วยนะ
เก่งมากค่ะ อันนี้เป็น ศูนย์จุดห้า นะคะเดี๋ยวใส่เพิ่มขึ้นไปอีก
โอ้โห
แนะนำวิธีไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาแนะนำวิธีบีบให้ได้เยอะ
อ่ะ นี่ทำวิธีให้ให้เร็วนะคะ ก็คือเราสามารถเอาแท่งแก้วตั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็เทแบบนี้
ๆอ่า
โอเค อย่างนี้ก็จะเร็วขึ้น อ่ะน้องชาบูลองทำดูไหมคะ เป็นไงคะ ได้ไหม
อืม
หอมไหมคะ ชอบไหมอ่ะ โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราจะเทแอลกอฮอล์เข้าไปนะคะ ที่ สามสิบห้าลูก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เก่งมาก พอแล้
โอเค
ว ทีนี้เดี๋ยวน้องชาบูเทอันนี้ใส่ขวด
อ่า ได้ไหมคะ
เรียบร้อยแล้ว เก่งมาก
นี่น้ำหอมสูตรของหนูเองค่ะ
ชาบูคิดชื่อหรือยังว่าอันเนี้ยน้ำหอมกลิ่นของชาบูจะใช้ชื่อว่าอะไร
ค่ะลูก
เชอรี่ครับ
นี่เชอรี่ครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ปอยให้น้องชาบูเซ็นลายเซ็นตัวเองลง่ไปดีไหมคะ
นี
แล้วเดี๋ยวเราไปติดที่ขวดกัน
ว้าว นี่สุดยอดเลย
เก่งมา ก
นี่เรียกได้ว่า
ของหนูคนเดียว
เป็นน้ำหอมที่มีขวดเดียวในโลกที่เป็นกลิ่นของชาบูเลยนะคะเนี่ย หอมมากเลยชาบู สุดยอดเลยอ่ะโหถือได้ว่าเป็นนักปรุงน้ำหอมที่ออกมากลิ่นดีเลยนะคะเนี่ยกลิ่นนี่คือสามารถวางขายได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เผาก็เลยจะมีรางวัลให้ชาบูด้วยดีป่ะคะ เออเห็นบอกว่าที่นี่นอกจากจะทำน้ำหอมแล้วเนี่ยยังมีการสอนทำบาร์บอมด้วยใช่ไหมคะพี่ปอยคะ
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฝากให้พี่ปอยช่วยสอนชาบูทำบาร์บอมไว้เป็นรางวัลกลับไปเล่นที่บ้านได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
โอ้โห
เป็นรางวัลของคนตั้งใจเรียนวันนี้นะคะโอเค
ดีใจ สุดยอดมากๆ
อ่า ต่อไปนะคะ เราจะมาทำบาร์บอมกันนะคะ พี่ปอยจะบอมให้ดูก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไงหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
โอ้มันก็จะบอมแล้วก็ซ่านะคะ แล้วก็สีก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องชาบูเอาไปทำ
แล้วฟองฟองฟูเลย
ใช่ เป็นฟองฟูแบบนี้เลย
เหมือน
ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมให้น้องชาบูเทเลยอ๋อ
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อ่ะ อันนี้จะเป็นผงฟู น้องชาบูเคยเห็นไหมคะ
ผงฟู
ผงฟูเอาไว้ทำขนมได้ด้วยนะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเกลือ ใช่ เดี๋ยวเราต้องใช้ถุงมือใส่ถุงมือแล้วก็ขยำมันนะคะ ให้มันเข้ากัน นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นตัวแป้ง
อันนี้จะมีก้อน
นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องชาน้องชาบูใส่ถุงมือก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะขยำคนให้เข้ากัน จะทำให้มันติดกันเนี่ย เราก็ต้องมีตัวที่ช่วยให้ทำให้ติดกันเนาะ อ่า น้องชาบูอยากได้บาร์บอมสีอะไรคะลูก
เดี๋ยวได้มาว่าสีชมพูส้มค่ะ
สีชมพูส้ม อ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ปอยจะ ค่อยๆใส่สีให้ดีไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาตักลงโมกันดีกว่า อ่ะ ตักสลับสีก็ได้นะคะ ตักหนึ่ง อาจจะใส่สีแดงอีกหนึ่งไหม ทีนี้เดี๋ยวเราเอาสองอันมาประกบกันแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม เปิดนะ หนึ่ง สอง สาม มากเลยเดี๋ยวลองไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะว่าได้ไหมใช่
ว้า
ว้าว
ว เสร็จแล้วค่ะบ้าบอฝีมือน้องชาบู สวยป่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะน้องชาบูสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะหนูได้ทำน้ำหอมแล้วก็ได้ทำน้ำหอมเป็นของแถมด้วย
นี่ใช่ไหมคะโอเค
แล้วเป็นยังไงอะชาบูทำน้ำหอมยากไหม
ก็คิดว่ายากอยู่ปานกลาง
อ๋อยากอยู่ปานกลางตรงไหนที่คิดว่ายากเหรอคะ
ตรงที่มันแบบต้องหยดทีละหยดหยดทีละหยด
อ่าแล้วคิดว่าวันนี้เนี่ยที่ได้มาลองเป็นนักปรุงน้ำหอมสูตรของตัวเองได้อะไรกลับไปบ้างล่ะคะชาบู
ได้น้ำหอมได้น้ำหอม
ได้น้ำหอมแน่นอนว่าได้น้ำหอมกลับไปแล้วได้เรียนรู้เรื่องอะไรอีก
แล้วก็ได้เรียนรู้กลิ่นต่างๆ
อ๋อได้ดมกลิ่นเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมแล้วก็ได้เลือกกลิ่นที่ชอบด้วยใช่ไหมคะพี่ปอยค่ะแล้วแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะมาทำน้ำหอมหรือว่ามาทำกิจกรรมอื่นๆที่นี่มีอะไรบ้างแล้วก็ติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะพี่ปอย
ค่ะก็ตามเพจ ไอ จี ก็ได้นะคะหรือ Facebook ก็ค่ะก็ได้ค่ะ The Craft Lab Studio ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็สามารถเข้าไปเรียนได้เลยแล้วก็ของเราก็จะมีสอนเกี่ยวกับพวกทำเครื่องสำอางทำน้ำหอมมากมายนะคะก็ยินดีค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรหอมๆนะคะก็แวะมาหาพี่ปอยได้เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาขอบคุณพี่ปอยกันดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีมากเลยลูก
ช่วงหน้าหนูทดลองจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
กลิ่นหอมไม่เพียงแค่ทำให้เรารู้สึกดี แต่ยังบอกเรื่องราวและความเป็นตัวเราได้เสมอ อย่าลืมค้นหากลิ่นที่ใช่สำหรับตัวเราเองนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
ZERO Latency ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะที่นี่นะคะเราจะได้ใส่แว่น วี อาร์ แล้วก็ได้ถือปืนยิงกันด้วยใครยิงฉัน
หนูทดลอง Little Explorers หนูทดลอง Little Explorers ช่วงเด็กพาเที่ยว
วันนี้นะคะพี่แพรวและนีโอจะพาทุกคนไปเล่นสนุกสุดมันผ่านกล้อง วี อาร์ กันค่ะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่
ZERO Latency ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะที่นี่นะคะเราจะได้ใส่แว่น วี อาร์ แล้วก็ได้ถือปืนยิงกันด้วยนีโอพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วครับไปกันเถอะ
ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปกันเลยไป
ก่อนที่เราจะไปอยู่ในโลกของ วี อาร์ มาเริ่มกันที่ Bounce สนามทรัมโพลีนสุดมัน ทุกคนที่มาที่นี่จะได้กระโดดได้เต็มที่ปล่อยพลังแบบไร้ขีดจำกัดเลยค่ะ มีทั้งโซนกระโดดอิสระที่ใหญ่มาก Big Bag ให้เหินตัวลงบนถุงลมยักษ์ โซน Slam Dunk ที่กระโดดขึ้น dunk บาสเหมือนนักกีฬาสนุกสุดๆค่ะ สนุกกับ Bounce เสร็จแล้ว ได้เวลาไปอีกโลกกับ Zero Latency ค่ะ เตรียมตัวไปผจญภัยในโลกเสมือนจริงกันเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้ อยากรู้จังเลยว่าที่นี่เนี่ยก่อนที่จะเข้าไปเล่นต้องทำอะไรยังไงก่อนบ้างไหมคะ
ค่ะเบื้องต้นนะคะ ลูกค้าจะต้องเลือกเกมตรงนี้ค่ะนะเราจะมีแพ็กเกจหลายแพ็กเกจเลย นะคะ มีเป็นแพ็กเกจสั้นก็คือเล่นประมาณ สิบห้า นาที
อ่า
อ่าแล้วก็แพ็กเกจยาวจะเป็นเล่นเนื้อเรื่อง สามสิบ นาทีนะคะนะเราจะต้องสู้กันเองนะคะ
อ่า
จะแบ่งเป็นสองทีม
โอเคงั้นเราเลือกเกมนี้เลยเนาะ โอเคค่ะงั้นเอาเกมนี้ดีกว่า
ได้เลยค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ผู้เล่นนะคะจะต้องทำการลงทะเบียนนะคะ
อ่า
อ่าอันนี้จะเป็นการสร้างโปรไฟล์ให้กับผู้เล่นในเกมค่ะ
โอเคมา โอ้นี่เราเข้ามาอยู่ในสนามรบแล้ว
นี่คือแว่นที่เราสวมใส่นะคะ เป็นแว่น วี อาร์ อ่าเมื่อสวมใส่ไปแล้วเนี่ย ปรับแว่นให้เข้ากับใบหน้าของตัวเองก่อน มันจะมีภาพคมชัดที่สุดนะคะ ตรงนี้สามารถพูดคุยกันได้เลยนะคะ ในเกม ตรงนี้นะคะ ใต้ตาซ้ายของเราจะมีเป็นวอลลุ่มนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะงั้นเราต้องแบ่งทีมก่อนใช่ไหมคะอันดับแรก
ถูกต้องค่ะ
โอเคยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยิงยาว ชุบ อ่า
อ่า
พี่โอสู้ๆคุณแม่พี่แบบมาค่ะเรามาทีมเดียวกันนะคะพี่โออยู่ฝั่งนู้น
โอเค
ความพิเศษของ ZERO LATENCY คือเราสามารถเดินในสนาม วี อาร์ ไม่ต้องนั่งอยู่กับที่เหมือน วี อาร์ ทั่วไปค่ะ วันนี้พี่เพรากับนีโอจะลองเล่นกันคนละทีม มาดูกันว่าใครจะเอาตัวรอดได้ดีกว่ากัน
พี่แพรวอ้าวโอเค
เข้ามาแล้วค่ะ
หันไปทางไหน
หันไปทางไหนวะ
อ่าเห็นลูกกลมๆเหนือศีรษะไหมคะ อันนั้นคือภารกิจหลักของเราจะต้องเดินไปกับมันนะคะ ยิงค้างแล้วก็เดินกับมันไปเลย คุณแม่คุณแม่เดินหาค่ะ เดินหาทีมตรงข้ามค่ะ
อ๋อไป
อันนี้คือฐานของเราค่ะ อันนี้คือฐานของเรา จะเจอกันไหม
นี่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอย่าลืมนะอย่าลืมนะ เอา โอเคค่ะ คุณปาริดา เมื่อตายแล้วกลับเดินกลับฐานค่ะ เมื่อตายแล้วเดินกลับฐานค่ะ ตามหาทีมถัดไปค่ะ ทีมต่อไป
ปารีไปไหนแล้ว
อ่าตามหาทีมคู่ต่อสู้ของเรา
เอานีโอไปด้วยแล้ว
เขากำลังทำภารกิจอย่างเมามัน เออนีโอนีโอเดินกลับฐานลูก
เฮ้ยชนใคร พวกเดียวกันพวกเดียวกัน ขอโทษขอโทษขอโทษ sorry
ZERO LATENCY มีหลายเกมให้เลือกค่ะ ทั้งยิงซอมบี้ ผจญภัยอวกาศ ตามหาสิ่งของในเกม สนุกได้ทั้งเด็กและครอบครัวเลย
ใครอ่ะเขานอนตายอยู่ตรงนี้
เห็นไหมเมื่อกี้ใครโดน
คนนี้เป็นใครเนี่ย โอ้ยตายอ่ะ
โอ้ยนีโอใครฆ่านีโอ
เป็นไงบ้างคะ สนุกไหม
สนุกมากเลยครับ ได้ยิงปืนแล้วก็ได้แบบยิง object ที่มัน
ภารกิจหลักใช่ไหม โอเค เก่งมาก
นี่ถือว่าเราก็เป็นแบบหนึ่งเกมสั้นๆ แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีให้เลือกอีกหลายเกมเลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด เจ็ด เกมค่ะ
อืมถ้าเกิดว่าใคร
ใช่จะมีเกมสั้นเกมยาว
อ่าใครที่แบบว่าอยากที่จะมาแบบเล่นยาวๆ ก็สามารถเลือกเกมแบบ สามสิบ นาทีได้
ใช่ค่ะ
วันนี้เราเลือกเป็นเกมสั้นเนาะ
ขอบคุณพี่วอมากๆเลยค่ะที่พาพวกเรามาเล่นเกมสนุกขนาดนี้นะคะ
ยินดีมากเลยขอบคุณมากเหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้วสำหรับใครที่สนใจล่ะคะที่นี่มีสาขาเดียวเลยไหมคะ
ถูกต้องค่ะ มีสาขาเดียวในประเทศไทยเลยค่ะ
อืมก็คือมาได้ที่ เอ็ม ควอเทีย นี่เลย
ใช่ค่ะ ชั้นสี่ในอยู่ใน Bounce นะคะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจติดต่อได้ที่ไหนคะพี่วาว
อ่าสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ zero latency dot co dot th นะคะ หรือจะสอบถามผ่าน ไลน์ at เอ่อ official account ก็ได้นะคะ
ใครอยากสนุกแบบนี้นะคะ ก็ต้องมาที่นี่ให้ได้เลย วันนี้หมดเวลาแล้วนะนีโอ เรามาลาเพื่อนๆดีกว่า
สัปดาห์หน้าหนูทดลองจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน ช่วยติดตามด้วยนะคะ หนูทดลอง Little Explorers
Amarin Tiwi.